สวัสดีค่ะ สบายดี วันนี้เจนก็จะมาเล่าเรื่องความคืบหน้าของโครงการสานสายใยสัมพันธ์ไทยลาวนะคะ ที่ลุงป้านาอา เอฟ ซี ของเจนที่ได้บริจาคทำบุญมาซื้อพัดลมให้แก่น้องๆสปปลาว แล้วก็ ซื้อขนมซื้อนมนะคะ คือตอนนี้พัดลมเราก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิบ ตัวนะคะ เพื่อจะติดให้กับโรงเรียนประถมดอนหวายเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตนะคะ ที่สปปลาว และขนมก็ได้แจกกันเป็นที่เรียบร้อย ขนมกับนมแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีภาพมาให้ดูด้วยน้องๆแบบดีใจมากๆเลยที่ได้ขนมนะคะ ดีใจมากแล้วแบบแม่ได้เก็บภาพเก็บวิดีโอแม่ที่เป็นครูนะคะ เป็นคุณครูอยู่ในโรงเรียนที่เราจะไปแจกพัดลมให้ ได้เก็บภาพมาให้เจนถ่ายภาพแล้วก็เป็นภาพวิดีโอด้วย เจนก็จะเอามาให้ลุงป้านาอาในช่อง Mok Warunphat ดูนะคะ นี่คือเอาเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคในครั้งนี้ เพราะว่าเราแจกขนมกับนมไปที่เรียบร้อย แต่ว่าพัดลมซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ติด แต่ยังไม่ได้ติด เพราะว่า ไฟที่จะต่อเข้าไปในโรงเรียน ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนนี้เพิ่งได้เสา ที่จะนำไฟเข้าโรงเรียนนะคะ เพิ่งได้แค่สามเสา น่าจะอีกประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์กว่าจะติดพัดลมเสร็จประมาณนี้ค่ะ แต่วันนี้เจนจะเอาภาพน้องๆที่ได้รับขนมแล้วที่ได้ไปแจกขนมนะคะ ให้ดูก่อน ส่วนพัดลมน่าจะเป็นคลิปต่อไป ก็อย่าลืมติดตามช่อง Mok Warunphat นะคะ จะเอาลงในนี้ จะคอยทยอยลงคลิปให้ แต่ว่าจะเอาเป็นคลิปนี้ลงก่อน เดี๋ยวเราไปดูภาพน้องๆกันนะคะ ในการแจกขนม เดี๋ยวเราไปดูภาพความน่ารักของน้องๆค่ะ สำหรับเจนเองเจนเห็นคลิปเจนยังแบบดีใจเลยแบบเห็นน้องๆดีใจแล้วก็อิ่มใจแบบเฮ้ย ถ้าเป็นเราตอนนั้นเราก็ดีใจเหมือนกัน <laughs> ถ้าเป็นเราตอนนั้นเราก็คงดีใจนะคะในความรู้สึกของน้องๆที่แบบนานๆถึงจะได้แบบแจกมีคนเอาขนมให้อย่างนี้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีบ่อยเงินบริจาคทั้งหมดนะคะเป็นเงินประมาณ อ่าของ เอฟ ซี ที่ส่งมาลุงป้าน้าอาที่ส่งมาช่วยในอันทำบุญในครั้งนี้นะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ เก้าพันสามร้อย บาทนะคะที่เราปิดบัญชีไปเมื่อวันที่สิบห้าเอ่อสงกรานต์นะคะตอนหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์วันที่สิบห้าค่ะเราก็ได้ปิดไปโดยที่ยอดอยู่ประมาณ เก้าพันสามร้อย นะคะและก็เดี๋ยวจะมีของคุณอาด้วยมาสมทบในส่วนหนึ่งก็ถึงประมาณอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ โดยที่ของคุณอาด้วย เอฟ ซี ด้วยบวกกันเนี่ยรวมกันก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะที่ได้ส่งไปให้แม่ คือเอ่อในการส่งไปให้แม่นะคะเจนก็จะดำเนินการแบบว่าส่งไปโดยที่เอ่ออันเจนจะส่งจากบัญชีเป็นของไทยนี่แหละค่ะแล้วก็ส่งไปเหมือน อยู่ในหมู่บ้านนะคะอยู่ในหมู่บ้านของเจนจะมีเอ่อคนหนึ่งที่เขามีบัญชีไทยเหมือนกันเราก็เลยส่งไปให้กับกับคนที่มีบัญชีไทยและเขาก็จะหักหักเปอร์เซ็นต์ หักค่าค่าเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะหักประมาณพันต่อสามสิบบาทก็หมื่นหนึ่งก็สามร้อยนะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันก็จะประมาณสามร้อยสามสิบบาทนะคะเป็นทั้งหมดที่เขาหักเปอร์เซ็นต์ไปหักค่าโอนอันเนี้ยหักค่าโอนไปก็ประมาณ อันสามร้ ร้อยสามสิบ บาทค่ะ โอนไปนะคะ โดยที่หักจากค่าโอนไปแล้วก็จะเหลือหนึ่งก็จะเหลือเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นเงินกีบ ถ้าเป็นเงินกีบนะคะ เงินลาว สกุลลาวก็จะตกประมาณ สามล้าน สามล้านสามแสน สามล้านสามแสนไปปลายเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นเงินเดี๋ยวนี้ประมาณ ค่าแลกเปลี่ยนก็จะประมาณสามสิบเนาะ สามสิบต่อหนึ่งร้อยก็จะตกประมาณสามล้านสามแสนนะคะ เป็นตัวแบบเลขกลมๆไว้ประมาณนี้ค่ะ ก็โหเยอะมาก สามล้านเลยนะคะ สามล้านสามแสนกีบนะคะ สามล้านสามแสนกีบเลยนะคะ <laughs> คือเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น แต่เป็นเงินลาวก็จะประมาณสามล้าน คือเออไปซื้อพัดลมจานแม่จะเอาเป็นเงินเงินไทยไปซื้อ เพราะว่าอยู่ที่ลาวเขาจะใช้อยู่ประมาณสามสกุลเงิน กีบไทยแล้วก็เอ่อ ยู เอส เอ นะคะ เป็นเงินดอลลาร์ แต่ลาวเรียกดอลลาร์
โดลาร์
ดอลลาร์ ดอลลาร์สหรัฐ
อืมโดลาร์
ดอลลาร์เหรอ
ดอลลาร์
อืม อาจจะ เอ่อ ที่เราจะใช้สามสกุลเงิน สามสกุลเงินนะคะ จะมีลาว แล้วก็ไทย แล้วก็ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเงินดอลลาร์จะใช้เป็นร้านใหญ่ๆ จะใช้เป็นแบบร้านใหญ่ๆ ร้านย่อยๆ น่าจะไม่ได้ใช้มั้งหรือว่ายังไง แต่ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยจะใช้เกือบทุกร้านค่ะ เกือบทุกร้าน เพราะว่าเหมือนประเทศไทยกับประเทศลาวมันก็แบบใกล้เคียงกันนะเนาะ แบบของทุกอย่างก็เขาก็นำเข้าเหมือนนม เหมือนนมที่เอาไปแจกน้องๆก็เหมือนกัน นมขนมเงี้ย เขาก็จะเอาของไทยไปขายเหมือนกันค่ะ ก็จะมีราคาที่สูงกว่าไทยนิดหน่อย เพราะว่าเหมือนค่านำเข้าของขนมด้วย เผื่อจะไปถึงลาวเขาก็จะเอาแบบอัพราคาขึ้นนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนมขนม ก็เป็นของไทยที่นำเข้าราคาก็จะสูงกว่าไทยนิดหน่อยค่ะ เช่นขนมที่เราไปแจกนะคะ เป็นยูโรยูโรเค้ก อ่า ก็จะมันอยู่ที่ไทยประมาณห้าสิบบาทนะคะ ประมาณนี้เนาะ อยู่ที่ไทยประมาณห้าสิบบาท แต่ว่าไปถึงลาวก็จะประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเลยบางร้านนะคะ ก็จะประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเลยค่ะ ประมาณนี้ เผื่อแบบเขานำเข้าเผื่อค่าขนส่งค่าอะไรด้วย แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นประมาณเนาะ ก็ ก็ ก็รู้ว่ามันต้องเสียอะไรบ้างเงี้ย มันก็จะราคามันก็จะสูงหน่อยนิดหน่อย แล้วพัดลมก็จะแพงขึ้น ก็จะประมาณอยู่ที่ไทยประมาณเจ็ดร้อยป่ะ แปดร้อย
อืม
แปดร้อยอยู่ที่ลาวก็จะประมาณเก้าร้อยอย่างเงี้ย เก้าร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยค่ะ เก้าร้อยห้าสิบถึงพันหนึ่งเลยบางร้าน บางแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันค่ะ อืม คือของทุกอย่างที่เราเอาสินค้าแต่ไทยไปขายที่ลาวมันก็จะแพง แพง แพงกว่าไทย ในนิดหน่อยระดับหนึ่งแหละมันก็จะแบบอัพราคาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเราเอาข้ามประเทศเนาะถึงว่ามันจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้ไกลกันมากนะแบบมันไม่ได้ไกลกันมากข้าม สะพานข้ามน้ำไปก็ถึงแล้วแต่ว่ามันเหมือน เอ่อของระหว่างประเทศมันก็จะมีค่าส่งภาษีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะมันก็จะแบบแพงตามนั่นมันตามกฎหมายอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเจนก็ขอบคุณลุงป้านาอามากๆเลยนะคะในการทำบุญในครั้งนี้ในโครงการสานสายใยสัมพันธ์ไทยลาวครั้งที่หนึ่งนะคะคือแบบเราก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะเหลือพัดลมที่เราจะเอามาให้ดูอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ยังติดตั้งยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเอาดูคลิปของน้องๆนี่ไปก่อนเพราะว่ากลัวมันจะนานในการที่เราจะรอติดพัดลมเสร็จเดี๋ยวลุงป้านาอาก็แบบอุ้ยเมื่อไหร่คลิปจะมาอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะเอาตัวนี้ไปให้ดูก่อนเพราะว่าเราแจกขนมน้องๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเจนก็ขอขอบคุณมาอย่างณณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากจริงๆคือน้องๆก็ดีใจมากที่ได้รับขนมนะคะ เจนก็ดีใจทั้งผู้รับและผู้ให้นะคะดีใจเจนก็ดีใจเหมือนกันลุงป้านาอาในช่อง Mok Warunphat ก็คงน่าจะดีใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจไปตามๆกันนะคะและวันนี้ก็น่าจะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Mok Warunphat กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ